แล้วทุกคนจำไว้ หากเหยื่อของเราไม่มีการต่อสู้ห้ามยิงเด็ดขาด ไอ้น้อยลูกข้ามันทำงานแทนข้าได้ผล ถูกใจจริงๆ
เมื่อครั้งหนึ่ง เรืออรุโณทัยของฝ่าบาท เคยจอดทอดสมออยู่ที่อ่าวสงขลา มันทำให้ฝ่าบาท มีความสัมพันธ์กับสาวชาวสงขลาผู้น่าสงสารคนหนึ่งที่ชื่อดัชนี
ไอ้เมฆ แกรู้เรื่องนี้มาได้ยังไงอ่ะ
กระหม่อมเป็นคนสงขลามาตั้งแต่กำเนิด
แต่มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งพ่อไม่เคยสอนฉันเลย
อะไรล่ะที่พ่อยังไม่เคยสอนเจ้าหืม
ก็ เรื่องผู้หญิงนะสิพ่อ
เฮ้ยไม่ได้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 เรื่องนี้นะพ่อสอนเองไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะพ่อ
ตั้งแต่เกิดมาพ่อเคยยุ่งกับผู้หญิงซะเมื่อไหร่แล้ว
สิรินิรันดร์ก็ทำให้หน้าที่แห่งนี้ เป็นเหมือนสวรรค์ของไอ้เสือน้อย แต่มันก็เป็นเพียงความฝันอันชั่วครู่เท่านั้น พอลืมตาตื่นสวรรค์นั้นก็พลันหาย
เสือน้อย นี่พ่อเอง พ่ออยากจะเข้าไปคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ข้าเสือน้อย ลูกเสือใหญ่ ข้ามีพ่อคนเดียว